ทำไมเราถึงรักสถาบัน ทำไมเราถึงรักในหลวง เพราะตั้งแต่เล็กจนโต พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ก็ไม่มีใครไม่รักในหลวงและสถาบันเลยค่ะ เราเห็นในหลวงทรงงานหนักจากข่าวในพระราชสำนัก ตั้งแต่เราเล็กๆ จนตอนนี้เราอายุจะครึ่งร้อยแล้ว เรารักในหลวงและสถาบันด้วยสำนึกของเราเองค่ะ ด้วยตาด้วยใจที่เรามองเห็นในสิ่งที่ในหลวงทำเพื่อคนไทย เพื่อนๆคะ ใครจะสร้างภาพทำความดีได้ทั้งชีวิต เราเสียใจนะคะ ที่มีบางคนบางกลุ่ม พยายามใส่ร้ายในหลวง เรารู้สึกอยากจะปกป้องในหลวงและสถาบันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะในหลวงไม่ใช่เหรอคะ จึงมีโครงการในพระราชดำริเกิดขึ้นมากกว่า 4,000 โครงการ เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนไทยในยามที่เดือดร้อน อยากจะให้คนที่โจมตีสถาบัน หรือไม่รักสถาบัน เพราะไปเชื่อคนที่โจมตีสถาบันเนี่ยนะคะ ลองไปเปิดใจหาข้อมูลในอดีตของในหลวงดูค่ะ ว่าในหลวงทำอะไรเพื่อคนไทยบ้าง ส่วนตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ เราไม่เคยเดือดร้อน เพราะคำว่าสถาบันค่ะ เราไม่เคยคิดจะให้สถาบันหายไป เพราะสถาบันไม่เคยทำอะไรเรา สถาบันมีแต่ให้ มีแต่คอยช่วยเหลือยามประชาชนลำบาก เราไม่เคยเดือดร้อนเวลาที่ต้องจอดรถรอขบวนเสด็จ เราไม่เคยคิดจะนั่งเวลาได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง เพราะเราคงทำใจไม่ได้ที่จะไม่รักสถาบันและในหลวง เพราะแม้ไม่มีใครยืน เรายืนคนเดียวในโรงหนัง เราก็จะยืนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ตอนนี้คนไทยน้ำท่วมหนักได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัส คนไทยได้รับการช่วยเหลือจากในหลวงและพระราชินี ได้รับการช่วยเหลือจากทหารดารา และจิตอาสาหลายหน่วยงาน ซึ่งคนไทยก็ช่วยกันเอง แต่คนไทยก็ต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจจากนักการเมืองที่เห็นแก่ตัว และมีคำพูดจากนักการเมืองนะคะ บอกว่ารอน้ำลดก่อน แล้วเราก็จะเข้าช่วยเหลือทันที คนไทยลำบากค่ะ จากการบริหารที่ไม่โปร่งใสและเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องของนักการเมือง คนไทยไม่ได้เดือดร้อน เพราะชาติไทยมีสถาบันนะคะ ส่วนตัวของเราเองเรายังยืนยันในมุมมองของเรานะคะว่า ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีนักการเมืองก็ได้ค่ะ เพราะว่าจากการบริหารประเทศของนักการเมืองยุคนี้ เรามองว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีนักการเมืองเลยก็ได้ เพราะมีแล้วก็ยิ่งจะทำให้ประเทศแย่ลง แต่ประเทศไทยควรมีและคงไว้ซึ่งทหารและสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เราคนไทยที่รักชาติและสถาบัน จะต้องร่วมกันให้กำลังใจคนดี เป็นสื่อเองค่ะเพื่อนๆ สนับสนุนคนดีให้มีกำลังใจนะคะ เพราะว่าสื่อไม่เคยนำเสนอข่าวดีๆ ข่าวที่คนทำดีออกมาให้ประชาชนคนไทยได้เห็น เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเป็นกำลังใจให้คนทำดีด้วยการเป็นสื่อ